ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอาตัวเลขนะครับจับชุดนะครับสองตัวบนล่างนะครับก็รู้สึกว่าจะ เดินดีมานะครับก็สิบ สิบสี่ สิบห้างวดก็ผิดอยู่หนึ่งงวดนะครับก็รู้สึกว่าผิดนะครับ ได้เจ็ดและเจ็ดและศูนย์และศูนย์นะครับตัวเลขที่ออกมาก็นะ มีเจ็ดมีสองมีศูนย์มีเก้าแต่เราก็ จับชุดกันไม่ได้นะครับก็รู้สึกว่าผิดไปหนึ่งงวดนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับเพราะว่าสูตรของเราก็อาจจะมียืดยาวนะครับเสียเวลาเยอะนะครับ เราได้มานะครับเจ็ดนะครับเจ็ดเราบวกสองนะครับได้เก้าและศูนย์นะครับเพิ่มแต้มนะครับส่วนด้านนี้ก็ได้หนึ่ง สอง แปดนะครับหนึ่ง สองแล้วก็บวกหกมาก็ได้มาที่เลขแปดนะครับ เราก็ตัวเลขที่ออกมานะครับเก้าศูนย์หกล่างเจ็ดหนึ่งนะครับก็รู้สึกว่าเดินดีนะครับส่วนนี้ นะครับอันนี้ก็เข้ามาที่เก้าหนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งเก้าล่างหกห้านะครับเข้ามาที่เก้าหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่สามศูนย์นะครับเก้าสามศูนย์ เก้าศูนย์สามนะครับ และต่อมานะครับงวดนี้ก็ผิดนะครับ พลาดไปหนึ่งงวดนะครับ มาดูกันต่อนะครับงวดนี้ก็เข้ามาที่ศูนย์สามนะครับสามศูนย์ล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ ศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งหกนะครับก็ข้างบนและล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่หกสองเข้าล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ ห้าสามนะครับสี่ห้าสามล่างหนึ่งหนึ่งครับ อันนี้ก็เข้ามาที่แปดสองนะครับเจ็ดแปดสองล่างหกเจ็ดนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เจ็ดแปดนะครับสี่เจ็ดแปดล่างเก้าหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่หนึ่งสองนะครับเข้ามาที่แปดหนึ่งสองสี่หกนะครับ อ่า อันนี้ก็เข้ามาที่หกหกนะครับเข้ามาที่หกหกนะครับ แล้วต่อมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็เข้ามารู้สึกก็จะเข้ามาที่สี่หกนะครับสี่สี่หกล่างสี่สี่นะครับเข้ามาที่สี่หกนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าสูตรการคำนวณเราก็คำนวณไปตามหลัก ตัวเลขที่ออกมานะครับไม่รู้ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ สูตรการคำนวณนะครับเราใช้ หลักหน่วยล่างนะครับคือเลขสี่นะครับยกมานะครับสี่แล้วบวกสี่คงที่นะครับ ได้มาที่เลขแปดนะครับ แปดบวกสี่แล้วก็ได้สองนะครับ สองแล้วก็บวกสองคงที่นะครับเราจะบวกสองทุกครั้งนะครับ เราบวกสองนะครับเราก็ได้มาที่สี่เพิ่มแต้มเป็นห้านะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราใช้ ครับ หกนะครับ หลักหน่วยบนนะครับหกนะครับหกมาบวกสี่คงที่นะครับอันนี้ก็สองบวกสี่นะครับบวกสี่คงที่อันนี้ก็สองนะครับบวกสี่คงที่นะครับ เราก็ใช้บวกสี่คงที่เราก็ได้มาที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์เพิ่มแต้มเป็นหนึ่งนะครับ ศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่งบวกหกคงที่เราก็ได้มาที่เลขเจ็ดนะครับก็ได้มาที่ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ ด้านนี้เราก็ได้สอง สี่ ห้าแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดครับก็จับชุดนะครับ ก็เป็นเก้าชุดนะครับก็ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับตามที่เราชอบนะครับ ถูกใจแล้วก็จัดไม่ถูกก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ครับจับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับก็รู้สึกว่า จะมีหลายชุดนะครับเก้าชุดนะครับเน้นๆมาก็คือหกชุดด้านบนนะครับก็มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเจ็ดนะครับตามที่เราคำนวณออกมานะครับ จะเดินต่อหรือไม่ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบก็จัดไม่ชอบก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็เป็นแนวทางไม่มีใครรู้ได้ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็มีคิดอะไรมากนะครับดูเล่นๆเป็นแนวทางนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ